อยู่หน้า อยู่หน้าร้านนั้นก็อยู่หน้า
สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อไปนี้เป็นการแข่งขันฟุตบอล7คน TO BE NUMBER ONE ครับ ตัวแทนอำเภอพรานกระต่ายนะครับ เป็นการชิงอันดับ3นะครับ อบต.หนองวัวพบกับอบต.ถ้ำกระต่ายทองนะครับ ทีมสุดท้ายนะครับ คู่ชิงในฝันนะครับ
ใครได้อันดับ3ได้ไปเล่น ที่จังหวัดครับ
<laughs> ชิงตั๋วใบสุดท้าย ผู้ตัดสินที่1นะครับ สงกรานต์อิ่มคำ ผู้ตัดสินที่2ชัยวัฒน์มุกดานะครับ ผู้ตัดสินจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ผู้จัดการทีมของถ้ำกระต่ายทองสุพันธ์เกตพงศ์ครับผู้ฝึกสอนเปตบลโพเทพผู้ช่วยผู้ฝึกสอนวุฒิชัยน้อยนาควันนี้ก็ได้วัชระไม้แดงมาช่วยดูแลลูกทีมด้วย อบต.หนองหัววัว ก็ นายก วีระหอมรื่นนะครับผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนธเนศรจนาผู้ช่วยผู้ฝึกสอนธีรศักดิ์พลสอนนะครับ ผู้ดำเนินงานจัดการแข่งขันก็สำนักงานอำเภอพรานกระต่ายครับนำโดยท่านนายอำเภอ ยศทัศน์หทัยวัฒน์นะครับยศทัศน์ครับเป็นขอไป
โอ้โหผิดนี่ผิดเลยนะ ผ่านเลยนะ
สทัศน์หทัยวัฒน์ขึ้นมา แล้วก็ปลัดฝ่ายความมั่นคงครับ ปลัดฝ่ายความมั่นคง เฉลิมพล ชินะอาราครับเกมเริ่มนะครับ ใครได้ที่สามโอ้ไม่ดังมั้งครับ บอลทุ่มของทั้งฝั่งทีม ถ้ำกระต่ายทอง โอ้ ปีที่แล้วอยู่อันดับหนึ่งกับอันดับสามของจังหวัดตอนนี้มาลุ้นกันไปจังหวัดครับทั้งสองทีม ทุ่มเข้ามาสิริชัยหอมรื่นเจอสิริบุญหอมรื่น ไม่รู้เป็นพี่น้อง กันหรือไม่
ตามมาตามมา
ทุ่มมา ยกไปครับธีรพัฒน์ฟักทองบอลไปถึงวิวัฒน์เอ็นทอง ผู้สาวสู่ขวางเปิดออกขวาไป ให้ไปที่สุภชัยคำบรรลือ โชคทวีดำซับคืนมา สุภชัยไหลคืนหลังยาวมาอีกทีนึงให้ สุภชัยคนสอนครับ มาที่ธีรพัฒน์ฟักทอง โชคทวีบนคืนมา ไปตั้งต้นใหม่ที่ สิริชัยหอมรื่นมาโชคทวีดำซับยังบังมา ได้ครับ ธีรพัฒน์ฟักทอง เปิดไปติดสรพงษ์ขันธสิกรรมสรพงษ์ ให้กนพรอังคุณดี กนพรไปที่ ภานุพงษ์มัทุรส ออกขึ้นหลังยาวมาให้กับสรวิทย์ ยาวมาให้สรพงษ์ สรพงษ์ปะยาวติดสุภชัยคำบรรลือ สิริชัยสุภชัยแต่สิริบุญหอมรื่นครับ ไหลมาโอ้โหใจกว้างครับโอ้โหตรงนี้ นพดลบุญพิเศษ โอ้ พลิกออกมาทางแคบได้ไหม ผู้ตัดสินชัยวัฒน์มุกดา ชี้ให้ทางฝั่งทีม อบต.หนองหัววัว ไปทุ่มเข้ามาครับ สุภชัยพลสอน ปอดต่อกลับมาติดภานุพงษ์มัทุรส
โยโย่ต่ำลงกันนี่เลยโย
บอลอยู่ที่สรพงษ์ขันธสิกรรม ปอดเตะอาโชทวีน้ำซับดักไว้ได้ครับตรงนี้ ออกไปธีรพัฒน์ฟักทอง ไม่ผ่าน ภานุพงษ์มัทุรสสกัดเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ ลุ้นระทึกกันอยู่ครับอันดับ3ตั๋วใบที่3ขวาไปได้ครับพานุพัฒน์ ฝ่าลงมานพนุชอ๋อจับบอลหลุดออกไปครับ
หมดเลยหมด เลยเก่งเลย
ถุมขืนหลังมา ศิษพัฒน์ฟักทองมาให้ศิษพัฒน์อีกครั้ง สิริชัยเอากนพร เอาจังหวะปะทะมงกันมา
เจ๋งเจ๋งเอากันเจ๋ง
ก็ตั้งใจมงด้วยกันทั้งคู่ครับ นักฟุตบอลนี่เจ็บจนชินเลยครับ สุภชัยผลสอนปอดยาวมาให้สุภัคคู่แก้วสุภัคเจอสรวิทย์สอนอยู่ สุภัคคู่แก้ว เปลี่ยนขวายาวมา สุภชัยคำบลือมงชงมาให้กับนพรุษบุญวิเศษของทางพระตายทอง
อยากไปไอ้โย
นพรุษล็อกออกซ้ายไหลไปพานุพงศ์โอ้โห ข้ามทางครับลูกนี้ไม่ได้ครับ
โยเล่นหงายกันนี้ดิ
โอ้โห ลูกแบบนี้ต้องประสบการณ์ล้วนๆเลยครับ การวางเท้า ลูกไม่นิ่งเนี่ยยิงยากด้วย สุภัคมองตั้งมา สิริบุญหอมลื่นผ่าบอลไปเองเลย บังไว้ได้ครับ สิริบุญไปทางแคบได้ครับ โอ้โหลูกนี้ฮัท แต่งออกมาแถวสอง มาให้กับ ขวาให้สรพงษ์ขันธสิกรรม ส่วนที่เร็วขึ้นด้วยกันทั้งคู่นะครับตอนนี้ ขวาให้อนุพงษ์มัทุรส ฝ่ายที่กาญพรอังกุลดี ปาดออกมา ไปทางแถวสอง พานุพงษ์ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้โอ้โห สองครั้ง ยังไม่เป็นผลนะครับพานุพงษ์มัทุรส เรื่องมันต่อครับทางฝั่งอบต.น้องหัววัว พานุพงษ์มาที่กาญพร ลองส่องไกลบ้างครับไม่ได้ครับตรงนี้ สรพงษ์ยก ไปอ้าวตรงนี้ บอลโดนธนวันอยู่ยิ่งออกไปครับสรพงษ์ทุ่มขึ้นหลังให้สรวิทย์ เปลี่ยนมาซ้ายให้กับพานุพงษ์มัทุรส อนุพงศ์เอาแตะไปได้ไหมตรงนี้ อย่างได้ต่อผู้สินให้เล่น บอลออกไปโดนสกัดฝั่งอบต.ถ้ำกระต่ายทอง จะได้ทุ่มลูกนี้ขึ้นมา สิริบุญ ถูกมาให้กับกันตพรนางกุลดี พานุพงศ์จับบอลลั่นมาเข้าทางสุภชัยคำบรรลือเปิดโต้กลับมาให้กับสุภัก คู่แก้ว โอ้โดนสรพงศ์ บังไว้ สรพงศ์ทุบมา ธนพรสรวิทย์ยังทันอยู่ครับสรวิทย์เกียรติพงศ์ ยกมาให้สิริบุญ สิริบุญบอลหนีกลับมาจ่ายซ้ายก้อยเข้ากลางมา พานุพงศ์แตะมาสรพงศ์เบิ้ลไปโอ้โหลูกนี้ไม่ทันเลย ตัดบอลโดนผู้เล่น ของทางฝั่ง ทีมอบต.หนองวัวออกได้ชุ่มครับอบต.ถ้ำกระต่ายทอง ถูกไม้นพรุษ อ้าว ไหวไหมลูกนี้ไปแล้วครับ สิริ ชัย แหม
ดูผู้เล่นนิดนึง หมอนั่งรออยู่นี่ใช่ไหม
สุดยอด <laughs> พานุพัฒน์ มาที่สรพงศ์ ขันทัศกรรม สายยาวไปพานุพงศ์มัทุรส พานุพงศ์ มาให้สิริบุญตั้งเข้าขวา มาแต่โอ้โหลูกนี้ ใจกว้างครับทางกระต่ายทอง หญิงไม่ถนัดแล้วต้องแตะมาให้เล่น สิริบุญ มาให้กันพร มาที่นพรุษ กันพรนี่ครับอาจับรถมาสุภาคู่แก้วเราอยู่ในถูกที่ถูกเวลา เอาตรงนี้ ได้หรือไม่ โอ้ดักไว้ได้ครับ <laughs> ตรงนี้ กันพร ติดมาได้ไหมตรงนี้สิริบุญจิ้มมา จังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินชัยวัฒน์มุกดามาโดนผู้เล่นของอบต.หนองบัวออกไป ให้อบต.ถ้ำกระต่ายทองได้ทุ่มเข้ามา ธนพรขวามาเอาโดนธนวันอยู่ยิ่ง ภานุพงศ์บล็อกไว้ ที่หมายที่เอ้าภานุพงศ์อยู่แถวสอง เปิดออกมาไม่มีใครครับนมัสการขอโทษลูกพี่
ไม่ใช่โมดโมดเล่นต่อโมดเต็มเกมไปเลย
วิวัฒน์เอ็นทอง เปิดมาให้สุพิชัยพลสอน เล่นเส้นมาให้ธินพัฒน์พักทอง ธินพัฒน์ สรพงศ์บล็อกจิ้มมา เปิดโชคทวีดำซับ โชคทวี โอ้โห โอ้ตรงนี้เก๋ามากตรงนี้ สุภักดิ์ยิงโอ้โหปาดได้ครับแม่ตรงนี้ เกือบได้ลุ้นเลยครับตรงนี้ <laughs> โค้ชต้องมีรางวัลสำหรับผู้ที่มีส่วนร่วมมากที่สุด สนุกครับบรรยากาศ เปิดออกมา สุภชัยเขาบรรลือ มาที่ สุภชัยพลสอนมาโชคทวี โชคทวีดำซับ เอาตรงนี้ โชคทวีดำซับเดินหลังมาธีรพัฒน์ฟักทองคืนหลังให้สุภชัยพลสอน ปาดออกมา บอลมาถึงสรพงษ์ โอ้โหปาดไปดึงหนีทันไหมตรงนี้ จิ้มไปแต่โอ้โหสิริชัยจ่ายเร็วมาให้สุภัฒน์ ตรงนี้ สรพงษ์มาตรงนี้ผู้สินบอกสกัดไปที่ลูกฟุตบอลไม่เป็นไร โอ้โหเข้าเพสเร็วด้วยกันทั้งคู่นะครับ มันทุกคู่ครับบอลนี้ เปิดออกมา โอ้โห ออกไหมตรงนี้ ยัง0-0อยู่ครับ ผู้ชิงที่3ขายได้ที่3ได้ไปเล่นที่จังหวัดต่อครับ ได้โควต้า3ทีมครับอำเภอพรานกระต่าย สรพงษ์ เข้ากลางไว้สรวิทย์ วิทย์วัฒน์ต่อซ้ายไปให้กับสิริบุญ สิริบุญโยกเข้ากลางมาให้กับสรวิทย์บอลคืนมาให้กับอดิศักดิ์มองตั้งมาให้กับสิริบุญ สิริบุญเข้ากลางมานพรุษบังแถว2สรพงษ์ยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โหตรงนี้ ทัดบอลไหม ทัดบอลพูดถึง ให้ดูเตะมุมของทางกระต่ายทอง สิริบุญปาดแต่สุภชัยคำบรรลือ สุภชัยมาสุภชัยพลสอน ตัดลงมาสุภาคคู่แก้วพักไว้ พักแล้วพลิกได้ไหม ยกออกขวามา เสียงบอก ได้เปรียบให้เล่นต่อสรพงษ์ โขกทิ้งออกมาได้ครับตรงนี้ เปิดหน้าแรกกันสนุก แต่ทุ่มครับ สิริชัยหอมรื่น
เดิมไหมล่ะ เกดแก้วคนเดิมไหม เกดแก้วไม่ใช่คนเดิม เกดแก้วคนเดิมกลับไปแล้ว
ได้ดูนี้ขึ้นมาครับ ทางฝั่งอบต.ถ้ำกระต่ายทองสรวิทย์เปิดตัดยาวไปให้กับ สิริบุญต่อไปที่กับอดิศักดิ์ทองรัก อดิศักดิ์ มาให้พานุพัฒน์ ยาวมาให้ ขวามาอ้าวโดนตัดได้ตรงนี้สุภักดิ์มองนี้มาเจอสรพงษ์
ได้น้องพอแล้วเฮ้ย
สรพงษ์เข้มมา ได้ทุ่ม โอ้โห มอง เกือบได้ลุ้นแล้วได้ พานุพัฒน์ตัดออกไปได้ครับ เปลี่ยนเอา พีรพัฒน์พรหมเนตรออกพัก เอาธีรพัฒน์ฟักทองลงไป
เต็มหัวบอลเต็มหัว
สุภชัยคำเลือเปิดโอ้โหพานุพัฒน์ปัดออกมาได้ครับ
โยโยโย
โอ้ข้ามคานครับมาตรงนี้ สุภักดิ์คู่แก้ว ศิริบุญมาให้กับอดิศักดิ์โดนโชคทวีดักได้ครับโชคทวีดันซับเปิดมา อาทิสุภักดิ์คู่แก้วลองยิงไกล
ไอ้สัวดิไอ้สัวดิความเล็กความมันดิความ ตามมาตามมา
แล้วผู้ตัดสินสงกรานต์อินครับตอนนี้บนเวลาการแข่งครึ่งเวลาแรกคู่จริงที่สามบนปรากฏว่า อย่าง0-0นะครับสีน้ำเงินอบตถ้ำกระต่ายทอง สีแดงอบตหนองหัววัวพักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
เปิดไม่ต้องเปิดถุงนี่เปิดย่อยๆมาหาจังหวะได้
จริงไง